สวัสดีครับ พบกับ Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดกันอีกครั้งนะครับ EP นี้เราจะมาคุยเรื่อง 9 มารยาทสังคมที่ทำให้คุณเป็นคนที่ดูเท่ ดูดี และก็มีระดับนะครับ ข้อ 1 อย่าตะโกนเรียกชื่อใครที่คุณพบเห็นในที่สาธารณะนะครับ การตะโกนเรียกชื่อใครสักคนในที่สาธารณะเหมือนกับเราเอาความเป็นส่วนตัวของเขาไปแขวนไว้กลางอากาศ หรือว่าเอามาวางไว้กลางสี่แยกโดยที่เขาไม่ได้ยินยอม หลายคนอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำให้ใครอายนะครับ แต่ว่าความเผลอเพียงเสี้ยววินาทีอาจจะกลายเป็นภาพจำที่คนคนนั้นไม่อยากให้เกิดขึ้น แล้วก็เขาเสียความรู้สึกกับคุณไปเลยก็ได้นะครับ มีเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับนักประพันธ์หญิงคนหนึ่งในยุค 70 อย่างโจแอนลินเซ่ที่ถูกนักข่าวเห็นเธอ แล้วก็ตะโกนเรียกชื่อเธอในสถานีรถไฟเพื่อให้เธอหันกลับมา ทั้งที่เธอพยายามที่จะหลบสายตาผู้คนเพราะว่าไม่ต้องการเป็นจุดสนใจของใคร เหตุการณ์นั้นทำให้เธอพูดประโยคหนึ่งเอาไว้ว่าบางครั้งเสียงที่ดังที่สุดก็คือเสียงที่ทำให้คนเรารู้สึกตัวเล็กที่สุด ความสุภาพนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร มันเริ่มจากการรู้และเข้าใจว่าคนแต่ละคนนั้นมีพื้นที่ทางใจของตัวเอง แล้วก็มีเหตุผลบางอย่างที่พวกเขาไม่อยากจะให้ใครรับรู้ ไม่อยากจะให้ใครเห็น เพราะเขามีพื้นที่ที่ต้องการความเคารพ ต้องการความเป็นส่วนตัว โดยไม่ต้องประกาศออกมาเสียงดัง การเดินเข้าไปทักทายหรือว่าพูดใกล้ๆ โดยใช้เสียงปกติ ส่งสายตาและก็ยิ้มแบบที่รู้กันสองคน หรือว่าส่งสัญญาณมือเล็กๆ ที่ดูไม่กระตกกระตาก หรือว่าดูเป็นจุดสนใจเกินไป มันสร้างความรู้สึกให้ความเคารพ และก็ลดความกระอักกระอ่วนได้มากกว่าการตะโกนออกไปหลายเท่านะครับ คนจำนวนมากไม่รู้ว่าเสียงที่เราใช้ในที่สาธารณะมันจะกำลังกระทบคนรอบตัวยังไง เสียงตะโกนอาจจะไปสะดุดความรู้สึกของใครบางคนที่กำลังเหนื่อยล้ากำลังมีวันที่ยากลำบาก หรือว่ากำลังที่พยายามที่จะหลบความวุ่นวายของโลกสักครู่หนึ่ง หรือว่ากำลังขาดความมั่นใจในตัวเองบางอย่าง อย่างเช่นการแต่งตัวหรือว่าทรงผมนะครับ พฤติกรรมเล็กๆของเราอาจจะเป็นทั้งของขวัญหรือว่าเป็นภาระทางใจของใครสักคนก็ได้ การเลือกที่จะทักทายแบบไม่ตะโกนชื่อออกมา คือการบอกว่าฉันเห็นคุณ โดยไม่ต้องพูดคำนี้ออกมา มันเป็นการให้เกียรติอย่างเงียบและก็งาม ที่คนฟังอาจจะไม่ได้กล่าวขอบคุณ แต่ว่าพวกเขาจะจำมันไว้อย่างอุ่นใจเสมอนะครับ ข้อ 2 อย่าคุยโทรศัพท์เสียงดังในที่สาธารณะ การคุยโทรศัพท์เสียงดังในที่สาธารณะ อาจจะเป็นพฤติกรรมที่ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ว่ามันก็สะท้อนระดับนิสัยความใส่ใจต่อคนรอบตัวได้ชัดเจนเหมือนกันนะครับ หลายครั้งเราอาจจะเห็นภาพคนยืนคุยโทรศัพท์ด้วยน้ำเสียงดังลั่นบนรถไฟฟ้า หรือว่าในร้านกาแฟที่เต็มไปด้วยคนที่กำลังทำงาน นักสังคมวิทยาในยุค 90 เคยอธิบายเอาไว้ว่าเสียงจากโทรศัพท์เป็นเสียงที่ไม่ได้ถูกเชิญ แต่ว่าบังคับให้คนอื่นต้องฟัง เพราะว่าผู้คนจะไม่ได้ยินเสียงบทสนทนาทั้งหมด จะได้ยินเสียงครึ่งๆกลางๆ มันจึงกลายเป็นเสียงรบกวนที่สมองหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าย้อนนึกถึงยุคก่อนที่จะมีโทรศัพท์มือถือ ผู้คนต้องรอจนกว่าจะถึงบ้าน หรือว่าถึงสถานที่ส่วนตัวเพื่อที่จะติดต่อกันทางโทรศัพท์ สิ่งนั้นสอนเราบางอย่างว่าความเร่งรีบไม่ใช่เหตุผลที่จะละเมิดความสงบของคนอื่นเสมอไปนะครับ เราทุกคนต่างมีภาระ มีความเหนื่อย และก็มีพื้นที่ส่วนตัวที่เราต้องการที่จะปกป้อง แม้ในสถานที่ที่เราต้องอยู่ร่วมกับคนแปลกหน้าก็ตาม การลดระดับเสียงลงหรือว่าการเลือกที่จะเดินออกไปหามุมเงียบๆเพื่อที่จะคุยโทรศัพท์เป็นการแสดงถึงวุฒิภาวะที่เรียบง่ายแต่ว่าทรงพลังมากเพราะว่ามันเป็นการประกาศโดยไม่ใช้คำพูดว่าฉันให้เกียรติคนรอบตัวเหมือนกับสุภาพบุรุษบนรถรางในยุคก่อนที่มักจะเดินไปคุยหลังตู้โดยสารไม่ใช่เพราะว่ากลัวรบกวนคนอื่นแต่ว่าเพราะเขาเข้าใจว่าความสงบไม่ใช่สิ่งที่ควรถูกทำลายอย่างง่ายดายนะครับ เราอาจจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนโลกได้ภายในวันเดียวแต่ว่าเราสามารถที่จะสร้างบรรยากาศที่ดีรอบตัวด้วยการใช้เสียงของตัวเองอย่างรู้คุณค่าและก็รู้ขอบเขตนะครับ ข้อ 3 เวลาเดินกับเพื่อนผู้หญิง2คนอย่าเดินกั้นกลางให้เดินด้านข้าง การเดินคั่นกลางระหว่างเพื่อนผู้หญิง2คนอาจจะดูไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่าเราก็จะมีวิธีสะท้อนความละเอียดอ่อนที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ทันสังเกตเห็นนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของมารยาทเพียงอย่างเดียวแต่ว่าเป็นเรื่องของจังหวะของความสัมพันธ์ที่เราจะต้องให้ความเกรงใจต่อพื้นที่ของคน2คนที่อาจจะกำลังมีบทสนทนาหรือว่าความใกล้ชิดบางอย่างร่วมกันอยู่ เรื่องเล่าของนักเขียนชาวอังกฤษในช่วงทศวรรษที่ 50 ที่สังเกตเห็นว่าการเดินของผู้คนบอกอะไรได้มากกว่าที่คิดเขาบันทึกไว้ว่าเวลากลุ่มผู้หญิงเดินด้วยกันพวกเธอมักจะสร้างจังหวะการเคลื่อนไหวที่สอดคล้องกันโดยไม่ต้องพูดออกมาการที่ชายคนหนึ่งเข้าไปเดินคั่นกลางอาจจะทำให้จังหวะนั้นสะดุดและก็บรรยากาศเปลี่ยนไปโดยที่ไม่รู้ตัวการเลือกเดินด้านข้างจึงเป็นการบอกว่าเราให้ความสำคัญกับความสบายใจของคนที่อยู่กับเราไม่ไปแทรกพื้นที่ที่พวกเขากำลังแบ่งปันกันอยู่การสังเกตเล็กๆแบบนี้ทำให้เรากลายเป็นคนที่ใครก็อยากอยู่ใกล้เพราะว่าเราสร้างความรู้สึกปลอดภัยโดยที่เราไม่ต้องอธิบายหลายครั้งเกิดความรู้สึกเก้ๆกังๆในกลุ่มเพราะว่ามีใครบางคนไม่เข้าใจจังหวะทางสังคมเล็กๆแบบนี้การขยับตัวเพียงนิดเดียวอาจจะทำให้ทุกอย่างไหลลื่นขึ้นเหมือนนักเต้นที่รู้จังหวะของเวทีไม่ใช่เพื่อให้ตัวเองโดดเด่นแต่เพื่อไม่ให้มีใครสะดุดหรือว่าต้องเสียจังหวะไปเพราะเรานั่นเองครับ ข้อ 4 ทำตัวเป็นสุภาพบุรุษเวลาเดินกับผู้หญิงให้เดินด้านติดถนนเสมอ มารยาทข้อนี้มีรากเหง้ามาจากยุควิกตอเรียนที่ผู้ชายมักจะเดินด้านติดถนนเพื่อปกป้องผู้หญิงจากรถม้าจากน้ำสกปรกที่กระเด็นมาจากการตกขอบทางหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่กระเด็นมาจากถนนแม้โลกทุกวันนี้จะเปลี่ยนไปแต่ว่าความหมายในเชิงสัญลักษณ์มันก็ยังคงทรงพลังนะครับมันคือการบอกว่าฉันดูแลคุณเงียบๆแม้ในเรื่องเล็กน้อยที่สุดที่ไม่ต้องพูดออกมาเลย ความเป็นสุภาพบุรุษไม่ได้อยู่ในท่าทางที่โอ้อวดหรือว่าดูยิ่งใหญ่แต่ว่ามาจากความตั้งใจที่จะทำให้คนข้างๆเดินอย่างสบายใจเหมือนที่นักแสดงรุ่นเก่าอย่างแครีแกรนต์เคยถูกกล่าวถึงและถูกยกย่องว่าเขาไม่เคยปล่อยให้ผู้หญิงเดินด้านติดถนนเลยสักครั้งไม่ใช่เพราะว่ามารยาทแต่เพราะเขาเชื่อว่าความอบอุ่นที่แท้จริงเริ่มจากรายละเอียดเล็กๆที่คนอื่นมองไม่เห็นด้วยซ้ำโลกวันนี้คนมากมายอาจจะคิดว่ามารยาทแบบนี้มันเชยไปแล้วเพราะว่าความเสมอภาคมันมีเท่ากันแต่ว่าความจริงก็คือภาษาของความห่วงใยที่ไม่ต้องใช้คำพูดแม้ผู้หญิงที่เดินด้วยจะไม่พูดออกมาแต่เธอก็จะสัมผัสได้ว่าเราคิดถึงความปลอดภัยของเธอแม้จะเป็นเพียงการเปลี่ยนตำแหน่งการก้าวเท้าเล็กๆก็ตามนะครับ สิ่งเล็กๆแบบนี้มันจะสะสมกลายเป็นความรู้สึกไว้วางใจ ความรู้สึกว่ามีคนอยู่ข้างๆ โดยไม่ต้องประกาศความเป็นเจ้าของ การเป็นสุภาพบุรุษจึงไม่ใช่บทบาทที่เราต้องแสดง แต่ว่าเป็นการฝึกหัวใจให้ละเอียดอ่อนต่อความรู้สึกของคนที่เดินเคียงข้างเรานะครับ และในระหว่างที่เรากำลังพูดถึงวิธีคิดอยู่นี้นะครับ ผมก็อยากจะฝากข่าวดีเล็กๆให้กับแฟนๆของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผลงานแปลหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดของผมสุระนวลประดิษฐ์แอดมินของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้นะครับ ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นั่นคือหนังสือ Think and Grow Rich นะครับ หรือว่าผมตั้งชื่อเป็นภาษาไทยว่าคัมภีร์คิดแล้วรวยนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือระดับตำนานที่มียอดขายไปแล้วมากกว่า 200 ล้านเล่มทั่วโลกในช่วงระยะเวลาประมาณ 90 ปีที่ผ่านมานะครับ เป็นหนังสือที่ผมมั่นใจเต็มร้อยว่าเป็นสิ่งที่คุณควรอ่านปิดท้ายของปี 2568 นี้นะครับ เพื่อที่จะเปิดประตูชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จและความมั่งคั่งร่ำรวยในปีต่อๆไปและตลอดชีวิตของคุณนะครับ เพราะว่าวิธีคิดในหนังสือเล่มนี้คือวิธีคิดเดียวกับที่คนรวย 500 คนใช้เปลี่ยนชีวิตของตัวเองมาแล้วนะครับ หนังสือเล่มนี้ไม่ว่าใครก็ตามควรจะได้อ่านสักครั้งในชีวิตนะครับ แล้วก็เป็นหนังสือที่เหมาะที่สุดเล่มหนึ่งที่คุณจะหาวิธีให้แก่คนที่คุณรักและหวังดีที่สุดได้อ่านเช่นเดียวกันนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะคลิกที่ลิงก์ผลิตภัณฑ์ใต้คลิป หรือว่าจะฟังอีกครั้งตอนที่จบคลิปนี้ก็ได้นะครับ จะมีรายละเอียดแจ้งเอาไว้ ข้อที่ 5 ควรรู้มารยาทบนโต๊ะอาหารอย่างดี มารยาทบนโต๊ะอาหารมันไม่ใช่เรื่องของความหรูหรา การสูงส่งหรือว่าพิธีการที่มันเยินเยอะนะครับ หรือว่ามันไม่ใช่การพยายามประกาศตัวว่าเป็นผู้ดีมีมารยาท แต่ว่ามันเป็นทักษะที่สะท้อนถึงบุคลิกและการเคารพคนร่วมโต๊ะด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเล็กๆ หรือว่าบนโต๊ะอาหารระดับหรูที่เป็นทางการนะครับ เช่นการรู้ว่าควรวางช้อนส้อมเมื่อไหร่ หรือว่าไม่ควรส่งเสียงดังในขณะกินอาหาร คือพื้นฐานที่ทำให้ทุกคนรู้สึกสบายใจต่อกัน ครั้งหนึ่ง เอลินอร์ โรสเวลล์เคยเล่าไว้ว่า เธอไม่ได้มีมารยาทบนโต๊ะอาหารที่ perfect ในตอนที่เธอยังเป็นเด็ก แต่ว่าแม่ของเธอได้สอนว่าโต๊ะอาหารคือพื้นที่ฝึกใจให้คิดถึงคนอื่นก่อนคิดถึงตัวเอง มารยาทเล็กๆ อย่างเช่น การไม่เริ่มกินก่อนที่ทุกคนจะได้อาหารครบ หรือว่าการไม่ใช้โทรศัพท์บนโต๊ะทำให้ทั้งโต๊ะรู้สึกว่าเรามีสติและเคารพช่วงเวลาที่กำลังใช้ร่วมกันอยู่ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเพียงกฎเกณฑ์หรือว่ามารยาทเก่าๆ แต่ว่าถ้าลองคิดดูจริงๆ โต๊ะอาหารคือพื้นที่ที่มนุษย์ใช้สร้างความสัมพันธ์กันติดต่อมานานหลายพันปี เป็นพื้นที่ที่ทำให้คนเข้าใจกันมากขึ้น ได้พูดคุยกันมากขึ้น และบางครั้งก็เยียวยากันได้ด้วยการนั่งอยู่ร่วมกัน การรู้มารยาทเหล่านี้จึงไม่ใช่เพื่อทำให้เราดูดีกว่าคนอื่น แต่เพื่อทำให้คนอื่นรู้สึกดีด้วย เป็นการเปลี่ยนการกินอาหารธรรมดาให้กลายเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกมีคุณค่า และก็ทำให้ตัวเราเองเติบโต เป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียด ซึ่งมองเห็นคุณค่าของทุกคนที่นั่งร่วมโต๊ะกับเรานะครับ ข้อ 6 ฟังคนอื่นให้มากขึ้น และปล่อยให้เขาพูดให้จบเสมอ การฟังให้จบเป็นศิลปะที่คนจำนวนมากคิดว่าตัวเองทำได้ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วคนเราส่วนใหญ่มักจะฟังเพื่อที่จะรอตอบหรือว่ารอโต้ ไม่ได้ฟังเพื่อที่จะเข้าใจคนที่พูดจริงๆนะครับ เรื่องนี้นักปราชญ์กรีกโบราณอย่างไพทาโกรัสกล่าวว่าเรามีหูสองข้างและมีปากหนึ่งปากเพื่อให้เราฟังมากกว่าพูด ประโยคนี้ยังใช้เตือนใจได้ดีจนถึงทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าการฟังคือของขวัญอย่างหนึ่งที่เราจะมอบให้กับคนตรงหน้าเราได้ โดยไม่ต้องเสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียว แต่ว่ามันกลับมีคุณค่าต่อหัวใจของเขาอย่างมหาศาล หลายครั้งเวลาคนเล่าเรื่อง ความเจ็บปวดหรือว่าความสับสนของเขายังไม่ทันได้คลี่คลายออกมา เราก็มักจะเผลอขัดหรือว่ารีบสรุปแทน สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือมีพื้นที่ปลอดภัยให้ความรู้สึกของเขาได้ไหลออกมา การปล่อยให้เขาพูดจนจบ จึงเป็นการยืนยันว่าคุณสำคัญพอที่ผมจะให้เวลากับคุณ นักจิตวิทยาอย่างคาร์ล โรเจอร์สเคยย้ำว่าการฟังคือการบำบัดรูปแบบหนึ่ง เมื่อลองมองชีวิตรอบตัวนะครับ เราจะเห็นว่าความเข้าใจผิดส่วนใหญ่ ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจร้ายๆ แต่ว่าเกิดจากการที่คนสองคนรีบร่วมสร้างบทสรุปโดยไม่ปล่อยให้เรื่องเล่ากลายเป็นรูปเป็นร่างเสียก่อน พวกเราจึงเหนื่อยเปลืองพลังของจิตใจ และพลาดโอกาสได้รู้สึกใกล้ชิดกับคนที่เรารักมากขึ้น เพราะว่าเราฟังไม่เก่ง การฟังให้จบไม่ใช่การเสียเวลา แต่เป็นการลงทุนกับความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าในระยะยาว ยิ่งฟังมากเราก็จะยิ่งเข้าใจมาก และยิ่งเข้าใจมาก เราก็จะยิ่งรักกันมากขึ้นโดยธรรมชาตินะครับ มารยาทสังคมที่ทำให้คุณเป็นคนดูเท่ดูดีมีระดับข้อที่ 7 ก็คือ หลีกเลี่ยงนิสัยเรียกร้องความสนใจในที่สาธารณะ คนเรามีช่วงเวลาที่อยากจะให้คนอื่นยอมรับกันทั้งนั้น แต่ว่าการพยายามเรียกร้องความสนใจในที่สาธารณะมากเกินไป บางครั้งทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังส่งสัญญาณบอกคนอื่นว่าฉันมีความว่างเปล่าอยู่ข้างใน และฉันต้องการคนมาช่วยเติมให้เต็ม นักจิตวิเคราะห์พูดตรงกันว่าคนที่เสียงดังเกินเหตุ เรียกร้องความสนใจหรือว่าแสดงตัวโอ้อวด เท่ากับว่ามักจะกำลังซ่อนความไม่มั่นใจบางอย่างเอาไว้ลึกๆ โดยที่เขาเองก็ไม่ได้รู้ตัว การทำตัวให้เด่นในทุกที่ อาจจะทำให้เรากลายเป็นจุดสนใจได้ชั่วครู่ชั่วคราว แต่ว่าไม่เคยทำให้เกิดความเคารพได้ในระยะยาว ความเคารพเกิดจากความสงบนิ่ง และเสถียรภาพที่อยู่ภายใน ศิลปินอย่างออเดรย์ เฮปเบิร์นแทบไม่ต้องทำอะไรให้ใหญ่โต เธอเพียงแต่ยืนเฉยๆก็มีพลังในตัว และเธอไม่เคยพยายามดึงสายตาใครด้วยการทำตัววุ่นวาย ในทางกลับกันคนที่รู้จักเก็บพลังเอาไว้ในโอกาสที่เหมาะสม ก็มักจะเป็นคนที่ผู้คนอยากจะเข้าใกล้ เพราะว่าพวกเขาจะไม่ทำให้สถานที่ที่ใช้ร่วมกันนั้นรู้สึกอึดอัด การนั่งนิ่งหรือว่าการเลือกใช้เสียงที่พอดี การเคารพความสงบของพื้นที่มันคือการประกาศถึงความมั่นคงภายในที่งดงามกว่าเสียงดังทุกชนิด สังคมสบายขึ้นทันทีเมื่อมีคนที่เข้าใจว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นศูนย์กลางของโลกนี้เสมอไป การรู้จักถอยออกมาหนึ่งก้าวในที่สาธารณะมันไม่ใช่ความพ่ายแพ้หรือว่าความเป็นคนที่ด้อยกว่าคนอื่น แต่มันคือสัญญาณของความแข็งแรงในใจ เพราะว่าคนที่มั่นคงจะไม่ต้องประกาศตัวเองตลอดเวลา เขาเพียงแค่เป็นตัวของตัวเอง และนั่นก็เพียงพอแล้ว ข้อ 8 อย่าจ้องมองใครแบบไม่ละสายตานานเกินไป การจ้องมองใครนานเกินไปอาจจะทำให้คนตรงหน้ารู้สึกคุกคามโดยที่เราเองก็ไม่ได้ตั้งใจ สายตาเป็นสิ่งที่สื่ออารมณ์ได้มากกว่าคำพูด อันนี้ก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วไป แต่ว่าบางครั้งมันก็ส่งพลังแรงเกินกว่าที่เราคิด นักปรัชญาเยอรมันคนหนึ่งเคยเขียนเอาไว้ว่า สายตาคือแรงกดดันรูปแบบหนึ่งที่ไร้เสียง แต่ว่าหนักหน่วงที่สุด เมื่อลองสังเกตชีวิตรอบตัว เวลามีคนที่ไม่คุ้นหน้าเรามองเราแบบไม่กระพริบ มันมักจะสร้างความไม่สบายใจให้เกิดขึ้นมาทันทีใช่ไหมครับ มันไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาทำอะไรผิด แต่เพราะว่ามนุษย์นั้นถูกสร้างขึ้นมาให้ระวังภัยจากสายตาที่จับจ้องโดยที่ไม่รู้เจตนา สิ่งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องมารยาท แต่ว่าเป็นเรื่องของสัญชาตญาณลึกๆที่มีมาตั้งแต่ครั้งโบราณ ความสุภาพคือการรู้จังหวะของสายตา รู้ว่าเมื่อไหร่ควรสบตา รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเบนสายตาออกไปเล็กน้อย เพื่อให้คนตรงหน้ามีพื้นที่ได้หายใจผ่อนคลาย การสบตาอย่างพอดีจะสร้างความเชื่อมโยง แต่ว่าการจ้องมากเกินไปจะสร้างความกดดัน นักการทูตจะถูกฝึกให้มองอย่างมั่นคง แต่ไม่คุกคาม เพื่อให้คู่เจรจารู้สึกปลอดภัย ไม่รู้สึกว่าถูกสอดส่องนะครับ ความเคารพเริ่มจากการที่เรารู้ว่าพื้นที่ส่วนตัวของคนอื่นนั้น ไม่ได้อยู่แค่ร่างกาย แต่รวมถึงพื้นที่ของสายตาด้วย การคิดถึงความรู้สึกของเขาก่อนทำให้เราเป็นคนที่ใครๆ ก็อยากที่จะอยู่ใกล้ เพราะว่าเราอยู่ด้วยแล้วสบายใจ ไม่รู้สึกว่าพวกเขาต้องป้องกันตัวตลอดเวลานั่นเองครับ ข้อ 9 อยู่กับใคร ให้ใจเราอยู่กับเขา 100% หลีกเลี่ยงการใช้มือถือเวลามีคนอยู่ตรงหน้าเสมอ ทุกวันนี้การอยู่ต่อหน้าใครสักคน แต่ว่าใจเราลอยไปอยู่ที่หน้าจอมือถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อย จนแทบจะกลายเป็นเรื่องที่ธรรมดาไปแล้ว แต่ว่าในความสัมพันธ์จริงๆ มันคือสัญญาณว่าคนที่อยู่ตรงหน้าถูกลดความสำคัญลงไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ นักวิจัยด้านความสัมพันธ์ในยุค 2000 เคยตั้งชื่อชื่อหนึ่งว่า phubbing หรือว่าการเมินคนตรงหน้าเพราะว่าโทรศัพท์ ซึ่งมันทำลายคุณภาพของความสัมพันธ์ได้มากกว่าที่เราคิดนะครับ เวลาที่เรายกโทรศัพท์ขึ้นมา เท่ากับว่าเรากำลังส่งข้อความแบบไร้เสียงออกไปว่า สิ่งในหน้าจอสำคัญกว่าเธอ แม้เราจะไม่ได้พูดแบบนั้นก็ตาม แต่ว่าคนตรงหน้าจะรับรู้ได้ทันที สตีฟ จ็อบส์คนที่สร้างโทรศัพท์ iPhone ขึ้นมา ใครๆก็รู้ว่าเขาจะไม่ให้ลูกใช้ iPad มากนัก เพราะเขาเชื่อว่าความสัมพันธ์ถูกสร้างด้วยการมองตา ไม่ใช่ด้วยแสงบนหน้าจอ การวางโทรศัพท์ลงไม่ใช่เรื่องของการไม่ทันเทคโนโลยี แต่ว่าเป็นเรื่องของหัวใจ เรากำลังเลือกใช้ช่วงเวลาร่วมกันอย่างมีคุณค่า อย่างเช่น การสนทนาสั้นๆ ระหว่างเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานาน หรือว่าการนั่งข้างคนที่เรารักโดยไม่ต้องพูดอะไรมาก แค่มีตัวตนให้กันแบบเต็มๆ ก็เพียงพอแล้ว โลกทุกวันนี้การแข่งขันกันแย่งความสนใจของเรานั้นมีอยู่เต็มไปหมด การให้ความสนใจ 100% แก่คนที่อยู่ตรงหน้ามันคือของขวัญล้ำค่าที่หาไม่ได้ตามหน้าฟีดใดๆนะครับ และยิ่งเรามอบของขวัญชิ้นนี้ให้กับคนที่เรารักได้มากเท่าไหร่ ความสัมพันธ์รอบตัวก็ยิ่งลึก ซื่อสัตย์และงดงามมากขึ้นเท่านั้นครับ สรุปสั้นอีกครั้งหนึ่ง9มารยาทสังคมที่ทำให้คุณดูเท่ดูดีมีระดับ 1. อย่าตะโกนเรียกชื่อใครในที่สาธารณะเพราะว่าอาจจะทำให้เขารู้สึกอายหรือว่าทำลายความตั้งใจของเขาที่ไม่อยากเป็นเป้าสายตาใครและเป็นการละเมิดพื้นที่ส่วนตัวของเขาโดยที่ไม่จำเป็น 2. อย่าคุยโทรศัพท์เสียงดังในที่สาธารณะเพื่อที่จะไม่รบกวนคนรอบข้างและแสดงถึงวุฒิภาวะในการเคารพพื้นที่ร่วมกัน 3. ถ้าคุณเป็นผู้ชายเวลาเดินกับเพื่อนผู้หญิง2คนอย่าเดินคั่นกลางให้เดินด้านข้างเพื่อไม่ทำลายจังหวะการเดินและความสบายใจของคนทั้งคู่ 4. เวลาเดินกับผู้หญิงให้เดินด้านติดถนนเสมอเป็นการแสดงความห่วงใยความเป็นสุภาพบุรุษและเพิ่มความปลอดภัยให้กับเธอ 5. รู้มารยาทบนโต๊ะอาหารอย่างการใช้ช้อนส้อมให้ถูกและไม่ใช้โทรศัพท์บนโต๊ะเพื่อให้ทุกคนกินด้วยกันอย่างสบายใจ 6. ฟังคนอื่นให้จบก่อนไม่แทรกกลางบทสนทนาเพราะว่าเป็นการให้เกียรติและทำให้เราเข้าใจสิ่งที่เขาต้องการที่จะสื่อออกมาจริงๆ 7. หลีกเลี่ยงการทำตัวเรียกร้องความสนใจในที่สาธารณะเพราะว่าจะทำให้คนรอบตัวอึดอัดและดูไม่เป็นมืออาชีพ 8. อย่าจ้องมองใครนานๆเพราะว่าเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวและทำให้คนอื่นรู้สึกอึดอัดไม่ปลอดภัย 9. เมื่ออยู่กับใครให้ใจเขาเต็มๆ 100% วางโทรศัพท์ลงและให้เวลากับคนตรงหน้าอย่างแท้จริงเป็นการบอกคนตรงหน้าเราว่าเขาเป็นคนสำคัญสำหรับเรานั่นคือเนื้อหาหลักนะครับและก่อนที่จะจบคลิปนี้ผมอยากจะฝากประโยคหนึ่งที่เป็นเรื่องจริงแท้แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่ทุกคนจะต้องรู้ก็คือชีวิตของเราจะเปลี่ยนเมื่อความคิดของเราเปลี่ยน และถ้าจะมีหนังสือสักเล่มในโลกนี้ที่สามารถที่จะบอกหลักการรวมทั้งขั้นตอนวิธีการที่จะเปลี่ยนความคิด เพื่อเปลี่ยนความคิดของเราให้มีแต่ความสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยแบบเล่มเดียวจบครบทั้งหลักการและวิธีการก็จะมีหนังสือเพียงไม่กี่เล่มบนโลกนี้ที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นได้จริงนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือหนังสือที่ชื่อ Think and Grow Rich นะครับหรือว่าชื่อภาษาไทยว่าคัมภีร์คิดแล้วรวยนะครับซึ่งเขียนโดยนโปเลียนฮิล หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ผมรักมากที่สุดในชีวิตการอ่านหนังสือเลยนะครับและผมตั้งใจเอาไว้เสมอมาว่าสักวันหนึ่งผมจะแปลหนังสือเล่มนี้ในสำนวนและแนวทางการใช้ภาษาในรูปแบบของผมเองให้จงได้และหลังจากใช้เวลาหลายเดือนในการแปลอย่างพิถีพิถันจากต้นฉบับที่ตีพิมพ์ครั้งแรกปี 1937 เพื่อให้คุณได้พลังของหนังสือเล่มนี้ครบทุกประโยคตามเจตนารมณ์ของผู้เขียนคือนโปเลียนฮิล ตอนนี้หนังสือ Think and Grow Rich คัมภีร์คิดแล้วรวยเวอร์ชั่นที่แปลโดยผมสุระนวลประดิษฐ์แอดมินของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้ในสำนวนภาษาที่คุณคุ้นเคยได้พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะส่งถึงมือคุณนะครับหนังสือราคาเพียง369 บาทนะครับมีจำนวน315 หน้าจากราคาเต็ม390 บาทนะครับใครที่อยากจะเปลี่ยนชีวิตแบบสมบูรณ์ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ผลิตภัณฑ์แล้วก็สั่งซื้อได้ง่ายๆที่ Shopee ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครไม่ถนัดซื้อจากทาง Shopee ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ทาง LINE @unlimitedmindset ได้เลยนะครับ หนังสือเล่มนี้นอกจากคุณเองที่จะต้องอ่านให้ได้สักครั้งในชีวิต เพื่อที่จะได้รู้ให้กระจ่างชัด และก็นำไปทำตามได้ทันที หรือว่าอย่างน้อยก็ให้หายคาใจว่าคนสำเร็จคนร่ำรวยเขามีวิธีคิดอย่างไรแล้วนะครับ ก็ยังเป็นหนังสือที่ผมกล้าพูดได้เลยว่าเหมาะสมและดีงามอย่างที่สุดที่คุณจะมอบให้แทนใจ แทนความรัก แทนความปรารถนาดีให้กับคนที่คุณรักและหวังดีในทุกโอกาสอีกด้วยนะครับ จะไม่มีของขวัญไม่มีของที่ระลึกอะไรที่ราคาแค่ประมาณ 300 กว่าบาท ที่จะให้คุณค่าและบอกความหมายดีๆที่คุณรู้สึกต่อผู้รับ ได้มากเท่ากับให้หนังสือเล่มนี้อีกแล้วนะครับ หนังสือเล่มนี้จะทำให้พวกเขาดีขึ้นและดีขึ้นตลอดชีวิตผมขอรับประกันเลยครับ แม้แต่มหาเศรษฐีระดับโลกอย่างบิลเกตเจ้าของบริษัท Microsoft ยังเคยต้องแนะนำหนังสือเล่มนี้ให้ทุกคนได้อ่านกันในรายการหนังสือแนะนำของเขาในปี 2012 อีกด้วยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นคำรับรองที่การันตีได้ถึงความยอดเยี่ยมและทรงพลังของหนังสือเล่มนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าคุณจริงจังกับการสร้างปีที่ดีที่สุดในชีวิต ผมอยากให้หนังสือเล่มนี้อยู่ในมือคุณและคนที่คุณรักนะครับ คลิกที่ลิงก์ผลิตภัณฑ์เพื่อซื้อใน Shopee หรือว่าแอดไลน์ @unlimitedmindset เพื่อสอบถามได้เลยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ